ทุกคนกำลังตามหาร้านที่มีบริการเกี่ยวกับ Roblox ครบจบในที่เดียวอยู่ใช่ไหมล่ะ งั้นก็ต้องที่นี่เลย Bubble Shop ร้านดีๆที่มีบริการครบจบในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นกดเพจ Map All Star หรือกดผล Blox Fruits หรือ King Legacy หรือกด game pass map อื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย ก็ต้องที่นี่เลย Bubble Shop มีครบจบในที่เดียว ราคาก็สุดแสนจะถูก ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ โอเคฮัลโหล guys welcome to ทับการแก่การจูบ้านมาแบบนี้พูดบ้าอะไรมาเนี่ยก็ต้องขอกราบสวัสดีคนไทยที่อาจจะรอสเจนกันมาเอาซายกันทุกคนทุกท่านกันด้วยเรากันนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันกับผมกับ ARK อีกเช่นเคยซึ่งวันนี้เราจะมาทำรายการซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันกับ map Clicker Simulator นั่นเองนะครับผมนะเออซึ่งวันนี้เราจะมาทำรายการซึ่งแบบนี้ก็ได้ทำการอัปเดต สิบสาม มาเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทัวร์อัปเดต สิบสาม ทั้งหมดนั่นเองนะครับผมแล้วก็รีวิวสัตว์เลี้ยงที่ผมมีใช่ที่ไปเปิดหามาแล้วก็สัตว์ระดับเอ่อที่มันต้องใช้เป็นแลกจากร้านค้าประมาณนั้นอ่ะ Rebirth Shop ใช่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่าชิวๆใช่ชิวๆนี่มาแล้ว ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมนี่ก็รับมารับได้ทุกๆหนึ่งชั่วโมง ส่วนตรงนี้มันก็คือเอ่อแล้วรถก็จ่วย ส่วนตรงนี้คืออะไร ตรงนี้มันถูกอัปเดตมาตั้งแต่อัปเดต สิบสองจุดห้า แล้วหรือเปล่า มันคือเอ่อที่สำหรับเพิ่มโชคนั่นเอง เพิ่ม luck นั่นเองนะครับ ก็คือมันจะบวกเอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ lucky นั่นเองนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ luck เมื่อเราไปกด follow ทางด้านของอ่า Twitch นั่นเองนะครับผมนะ หลังจากที่เรากด follow ทางด้านของ Twitch เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เอาชื่อที่เราไปเอาชื่อบัญชีที่เราไป follow เนี่ยเอามากรอกในตรงนี้เราก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ lucky มานั่นเองนะครับ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ lucky มาประมาณนั้นนะ ใช่ <coughs> เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่า ชิวๆใช่ ชิวๆนี่มาแล้วนี่แล้วเขาก็ได้เพิ่มกล่องตรงนี้มาเป็นที่เรียบร้อยก็รับไปเลยใช่ แล้วนี่ก็จะเป็นดินแดนใหม่แล้วเนี่ยนะครับผมใช้ปลดล็อกอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ ผมจำไม่ค่อยได้แล้วอ่ะ อยู่ที่ สิบหกจุดสอง หรือเปล่า สิบหกจุดสอง เอส ที หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจประมาณนั้น ใช่ประมาณนั้น นี่พอเข้ามา นี่ก็จะมีหน้าตาก็จะประมาณนี้แบบหน้าตาแบบอียิปต์อียิปต์ประมาณนั้น ใช่อียิปต์ประมาณนั้น ใช่ ก่อนที่เราจะไปดูส่วนอื่นเรามาดูส่วนตรงนี้กันก่อนดีกว่า เขาก็ได้เพิ่มจัมมาก็เพิ่มจากสามเป็นสี่ประมาณนั้นปลดล็อกอยู่ที่ ยี่สิบห้า เอส พี แล้วก็ตรงนี้เอ่อ Rebirth Shop ครับ เขาได้เพิ่มเอ่อนี่มาใช่ Rebirth มาจำนวน Rebirth มานั่นเอง แล้วก็ได้เพิ่มสัตว์ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนั่นก็คืออันนี้อะไรครับ อ่านไม่ออกใช่ น่าจะอียิปต์อียิปต์ประมาณนี้ใช่ แล้วก็มีไข่ครับ มีไข่ทางด้านของไข่ Robux ซึ่งท่านใดด้านในจะมีตัวทั้งหมดสองตัว ใช่ มีตัวทั้งหมดสองตัว แล้วก็ตรงนี้ ก็มีไข่ ประมาณนี้ ซึ่งผมมองว่าไอ้ตัวซุ่มตีเนี่ยเอาง่ายมาก ใช่ เอาง่ายมาก แต่ก็นั่นแหละ ไม่ได้สนใจอะไรหรอก เพราะว่าค่าพลังมันก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการ ส่วนตัวที่เราต้องมาโฟกัสก็คือสามตัวด้านล่างนี้ ใช่ ซึ่งผมก็ได้ ไปเปิดหามาแล้วเมื่อคืน ซึ่งก็ ไม่รู้ว่าเกมมันหลุดไปตอนไหน ใช่ ก็เลยได้มาไม่ค่อยเยอะ แต่แล้ว ประมาณนี้ โอกาสออกมันเท่าไหร่อ่ะ ศูนย์จุดสอง แล้วมั้งตัวเนี้ย ใช่ เพราะว่าถ้าผมดูในนี้นะ ไม่ผิดนะ นี่ ศูนย์จุดสอง จริงๆด้วย ใช่ หรือเปล่า หรือว่าตัวนี้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ใช่ ส่วนหน้าตาของสัตว์เหรอ เดี๋ยวนะ เปิดสัตว์ก่อนนะแป๊บนึงนะ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเซตสัตว์ใหม่นี่หว่า เออ ใช่ เราไม่ได้เปลี่ยนเซตสัตว์ใหม่ว่า โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันเลยดีกว่า ซึ่งนี่ก็จะเป็นหน้าตาของสัตว์เลี้ยงที่ผมไปเปิดมานั่นเองนะครับผมนะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดพวกนี้ออกก่อนเลยละกัน ใช่ เพื่อการรีวิวแบบ หล่อเท่นั่นเองนะครับผมนะ เออ ใช่ ถอดไป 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 นี่ เรียบร้อยมา แล้ว โอเค เดี๋ยวผมขอใส่มาทีละตัวเลย นี่ก็คือจำนวนที่ผมไป เอ่อ เมื่อคืนผมไปเปิดมาใช่ไหม แล้วก็ได้ไอ้ตัวนี้มา ตัว ศูนย์จุดหนึ่ง เอ่อ จุดหนึ่ง เออ ลิ้น จุดหนึ่งเจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์มานั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งก็ได้รวมเป็นระดับ เอ่อ อะไรเขาเรียกว่าอะไร Shiny หรอ Golden เออ ใช่ Golden มา ใช่ แล้วก็มีระดับอันนี้ที่ ยังไม่ได้รวมเป็น Golden แล้วก็ตัวนี้ ที่เป็นระดับ Golden เรียบร้อย ใช่ แล้วก็อันนี้ตัวร่างธรรมดา เดี๋ยวเรามาดูกันกับตัวร่างธรรมดากันก่อนดีกว่า ใช่ นี่ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของตัวร่างธรรมดาก็ มันดูแปลกๆไหม มันดูแปลกๆนะ เออ ใช่ แล้วก็ตัวนี้ครับผม นี่ นี่ เหมือนเป็นโลงศพหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แบบอันเนี้ย ใช่ แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือตัวนี้ ใช่ ตัวอีฟ นี่ ตัวอีฟ อันนี้ผมชอบนะ มันเท่อะ มันเท่ดี มันแบบ เท่ดี เออ ใช่ เท่ดี แบบ สวยดี เท่ดี ประมาณนั้น อันนี้ อันนี้ผมชอบ อันนี้ผมชอบมาก ใช่ แล้วก็ตัวนี้ครับผม นี่ นี่คิดว่า ก็ความแตกต่างก็ มันสว่างขึ้นเหรอวะ หรือว่ามันมืดลง อันนี้มันออกเหลืองๆอะ ส่วนอันนี้ก็ ธรรมดา เออ มีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อย ใช่ ส่วนนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของอัปเดตนี้แล้วก็จะมีเรื่องของโค้ดที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ ส่วนเรื่องของโค้ดเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับผมนะส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าตาของสัตว์เลี้ยงใหม่นั่นเองนะครับผมนะที่ผมสามารถ หามาให้ทุกคนดูได้หามารีวิวได้ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะส่วนไข่ตรงนี้ก็ เป็นไข่ของอัปเดตสิบเอ่อเท่าไหร่สิบหกจุดเอ่อสิบสองจุดห้าใช่จะเป็นสิบหกบ้าอะไรล่ะ ก็สำหรับมือใหม่ก็ น่าจะถูกใจนะใช่เพราะว่ามันแบบช่วยเยอะมากๆแต่แล้วประมาณนี้ ประมาณนี้แหละสำหรับ อัปเดตนี้ก็มีแค่นี้เองสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไรก็ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมนะเสียงเป็นบ้าเลยเนี่ย